ลมค่อนข้างแรงนะครับวันนี้ ถ้าลมแรงงี้ปลามันจะกัดยากหน่อยนะครับ ไม่รู้จะ มีตัวกัดให้หรือเปล่า กัดแล้วครับแม่ มาแล้วครับ ตัวเล็กก็กัดครับ มาแล้วครับวันนี้ ตียัดป่าผักบุ้งนะครับเมื่อกี้นี่ นี่ครับผม โอ้แรงดี กัดกบยางไอ้บูนะครับนี่ครับ ปลาช่อน นะครับไม้ก็เป็นไม้แอ่งน้ำนะครับกัดกบยางไอ้บี้ไอ้บูนะครับ มาแล้วครับแต้มแรกของเราวันนี้ สุดยอดครับผม มาไม้นี้แหละมา ขอหน่อยดิ กัดครับกัดไม่โดน <laughs> เฮ้ย ตัวเล็กครับตัวเล็ก กัดอีก นี่โอ้ย กัดไม่โดนกัดไม่โดน อย่าเอาใหม่ครับ มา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 แก้มือหน่อยแล้ว กัดครับ กัดไม่โดน กัดครับ โอ้โห <laughs> ตัวเล็กเอาใหม่ครับ โดดจ๋อง ตัวเล็กมันกัดไม่ค่อยโดนเป็นธรรมดานะครับเพราะว่า มันกัดมันชนเหยื่อเหมือนวิ่งชนเหยื่อ เดี๋ยวตื้อก่อนครับ ปุ๊บกัดกัดแล้วครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหตัวตัวนี้ไซส์ดีครับผม เดี๋ยวขึ้นฝั่งก่อนเลย มาอีกแต้มครับ แม่ ตัวนี้ไซส์สวยครับ เห็นพุ่งออกมากัดเลยนะครับตัวนี้ โอ้หลุดพอดี นี่ครับ พอดีหลุดพอดีครับเมื่อกี้ สุดยอดมากครับผมกัดนะครับกบยาง ไอบูนะครับนี่ครับไซส์ดีครับตัวนี้ โอเคครับสุดยอดมากครับผม ไอบู กัดไม่อยู่ กัดไม่โดนนะครับ ไม่โดนครับกัดกัดอีกแล้วเรียบร้อยครับซ้ำ เต็มคำครับ ตอนแรกกัดผิดนะครับซ้ำ เรียบร้อยครับ เต็มคำครับ นี่นะครับ ไซส์เล็กๆครับ ไม่มีพลาดครับนี่ กัดเอ่อ กบยางนะครับไอ้บู้นะครับสีเหลือง นี่ครับไซส์ มาอีกแต้มแล้วครับสำหรับวันนี้ สุดยอดมากครับผม เรียบร้อยครับ อีกแต้มครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นไอบูสีส้มนะครับนี่ ครับ ออกมากัดออกมาจากป่าผักบุ้งนะครับนี่ครับ สุดยอดมากครับผม นี่ครับ โอเคครับ อีกแต้มครับ แต้มที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ โอเคครับ สุดยอดครับผม เก็บภาพครับ